เออลูกสาวมันโอโรดีตาย อายุสิบสามเลยนี่โอโลไม่เตะสาวน้อยแม่มันแรงเลยไม่ใจมันถูกกวางเออ
เอาวัดอีไอ้ผัว
เอาไปไหนยุ่มเออจุ่มแค่นี้ก่อน มาแต่ไหนเลยเห็นเดินตื้อเกือกมานั้น
อ๋อถือมาเลยพอดีรองเท้ายังไม่กระยายผัวลูกสาวซื้อมาให้จากกรุงเทพ ก็เลยว่าถ้าใช้ถึงเดี๋ยวมันติดเก่าใช่ไหมคะก็เลยถือวันนี้มันได้ไม่หนานนาน
เออใจไม่ใจหน้าไม่แต่งตีนนะเว้ย
อุ้ยนั่นใจไม่พลื้อค่ะให้เกลือกไม่ไว้ก่อนค่ะ ลูกสาวซื้อมาให้ค่ะนี่วันนี้ ช่วยไม่กระยายผัว
เอานั่งก้อนถ้านั่งก้อนนั่งแน่งกันก้อนโมกันสักนิด
ค่ะ
ก้องกูก็ยังเมื่อนและเกือกลุกเตอไม้ออกกำลังกายแต่กูเจ็บเมื่อนแน่อายุเมื่อเออ
อ๋อเขายายผูกก็มีเหรอลูกสาวซื้อมาจากกรุงเทพนะคะ ลูกสาวส่งมาให้จะไม่ไม่ใช่ออกกำลังกายวิ่งมั้งนะคะวิ่งรอบบ้านก็อย่างนี้ค่ะยายผูก เออ เดินก็ได้ค่ะเยอะๆค่ะนั่นแหละ ออกกำลังกายนะยายผูกฉันนี่แนะนำนะคะ ถ้ายายผูกออกกำลังกาย วันแรกช่วงวันแรกนะคะเหนื่อยจะคิดค่ะ พอวันที่สามวันที่สี่ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ
ถึงบทสามสี่วันล่างอ๋อ
คือว่าเราไม่วิ่งเลยแล้วเรานอนค่ะไม่เหนื่อยค่ะ
เพื่อขี้คลานโอ้ เออ
ค่ะ แต่ว่าไม่อะผม เออฉันเมื่อก่อนก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนขี้ด่าอะไรนี่ก็อย่าพูดแต่ว่า อย่าพูดว่าคิดแรกนะคะว่าชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนกันได้ใช่ไหมอย่าพูดเมื่อก่อนฉันเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยอ่อนหวานค่ะอย่าพูดแต่คนรอบบ้านของฉันเนี่ยค่ะอย่าพูด เปรตเพศฉันมันน่าด่าดักเพศกันฉันก็ต้องด่ามั่งฉันเป็นคนอารมณ์ได้ไปมั่ง
โอ้นั่นแหละที่มึงได้ปากได้นะเพราะคนกลางๆมันได้ได้ทั้งเป้นะกลางเดือนมึง อ๋อมีจังโม่ห่วงเตดินมีจังโม่ห่วงแป้นดินเออมันใจมันเอาได้ไปได้นี่พอตายก็ตึง
อ๋อเมื่อก่อนฉันก็ไม่เคยอยากกีด่าค่อยค่ะแต่ว่าคนข้างบ้านเตะต่างเป้ค่ะ คนเนี้ยขี้จิตเตะดินคนนี้ขี้จิตเดินในเทมก็ไม่ได้มากเข้าเทก็ไม่ได้ไกลเข้าเทก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยลำบากค่ะ ค่ะนั่นเลย
ควรเกิดนานแล้วอายุเมื่อเรดากูโดเป้แล้วว่าคนไหนมาดีคนไหนมาไม่ดีคนไหนเปรตคนไหนไม่เปรตกูโดเป้
นั่นเลยค่ะ
กูโดเป้แล้วว่าไก่จริงใจว่าไก่ต่อแล่
นั่นเลยค่ะอย่าพบคนกับยุ
แต่แรกกูไม่ได้เกิดเมืองไทย เออแต่แรก กูอยู่อิตาลีโดอายุม
ไปอิตาลี ว้ายายผมเคยไปอยู่อิตาลีเลยเหรอคะ ไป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 ทำไรคะยายผมมันที่อิตาลีฉันฉันฉันไม่เคยเลยค่ะไปประเทศไรเวียดนามเวียดนามพมงมาฉันก็ไม่เคยไปค่ะยายผมไปที่อิตาลีเลยเหรอคะ ว้าไปทำไรอิตาลีคะ
ไปใกล้ตัวครัว เอา หาว่ากูแรงเล่น แล้วแกมันหัวล้อกะโด แล้วแต่มันหัวล้อเบลอกะโดกูแรงจริงแล้วมึงหัวล้อสำได้หลายยุ่ม
เจ๊งอะค่ะอย่าหัว
แล้วแต่หัวเปรตตาแล้วตา
เจ๊งอะค่ะ ค่ะค่ะ ให้เลื่อยให้เลื่อย ให้หอบค่ะหอบไปก่อนนะคะไปก่อน